สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ มาเอาเด้อเพื่ออยากได้หมาน้อย ออกใหม่ๆ ห้าตัว หมากำพร้า เจ้าของก็ไม่มี ข่อยมาเลี้ยงไว้ ซื้อปิ้งไก่ให้กินมื้อละยี่สิบ ตอนนี้บ่มีหยังให้มันกินแล้ว <laughs> แถมมาออกลูกอีก กินข้าวเด้อพี่น้อง อ่อมปลาดุก ข้าวแลง ข้าวแลง คนก็สิบ่มีหม้องอยู่ แถมหมาก็จะมาออกลูกอีก โอ้ย ตายข้อย <laughs> คนก็เที่ยวเข้าแต่โรงบาล หมาแต่หมาตัวนี้แสนรู้มากครับ หมาแสนรู้ เห่าแต่ไม่กัด ที่ตรงนี้ก็กำลังจะถูกยึดครับ ผมมาเช่าเขาอยู่ <laughs> ที่ยึดก็กลับบ้านเรา เหลือแต่หมานี่แหละ จักไผสิเอา น่าสงสารมาก อ่อมปลาดุกแซ่บแซ่บพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายตอนทำ เพราะมันลำบาก เสียงรถสีขาววึนๆอยู่ มาเอาเด้อใครอยากได้ หมาน้อย น่ารักออกใหม่ๆได้สามวัน คอมเมนต์ได้เด้อครับใครอยากได้ส่งเคอรี่ไปให้เลย <laughs> อืม มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก ส่ำนี้นะครับ กินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ